สวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีบอร์สกุลทุกคนสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องกับรังสิเผาปลาเอ็นดี้นี่เอนี้ประนิ่มตัวใหญ่เมื่อนี้มาพบกับสองบาสุกเนาะหลังจากบาสุกมาจะซื้ออันนี้มังเว้นนี่เนาะพี่น้องกับปีใหม่ก็คู่จอยแล้วก็เอื้อเนาะพวกเขากับซีมาปิีงปลาเพื่อกินอันพันปลาเนาะหรือว่าฟังไทยเป็นเดิอนเมียงปลาเนาะเมียงปลาเผาเนาะใส่กับซีมืดๆได้เด้อพี่น้องเพราะว่า เวลามันแตกเนาะเดแจงเลยเป็นน้ำหนาจอโทรศัพท์ของพี่น้องมั้ยนมือเองนะจบเปิดหมดประหยัดพลังงานมือนี้อันขอบคุณพ่อทางฝั่งไทยเด้อพี่น้องที่เพิ่นเหลี่ยงเนาะขอบคุณนะได้เด้อขอให้ดีพ่อเพิ่นว่าให้อันสือมุกกะมาเฮ็ดกินแก้วขาวแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าอันมีเอฟซีบ๊อบบี้เหลี่ยงเนาะตอนนั้นเนาะพ่อเพิ่นก็ได้ว่าคอยว่าเออมีเอฟซีบ๊อบบี้เหลี่ยงแล้วคอยว่า เออผมเป็นยังเพื่อนว่าเอาไว้เผ็ดกินย่ามอยากตอนอยากตอนใหม่เฮงๆเพื่อนว่าพอดีมือนี้อ่าก็ได้โอกาสน้องพี่น้องกอันทีมงานบอกว่าอยากกินปลาเผาก็ได้เปลี่ยนเป็นปลาเผาพี่น้องเลยเปลี่ยนเมนูเราจะไม่หากินแต่อันนั้นเนาะกุกตะได้เลยเนาะก็เลยลองเปลี่ยนเบื้องจากหลายๆก็ขอบคุณพ่อเพันในลายเด้อคอยเพป็นอนุมันเพันยืนลำรวยลำรวยเด้ออ่าพี่ใหม่เนาะปี๋เนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งอัน งานทำเบอร์สุกเบอรสุกคนเคยเก็ดปลากันปลาจักจักโลหาโลบ่ปลาสี่โลประมาณสี่ห่าโลเหละสี่โลตัวละโลห์ไอรอนตัวหนึ่งโลนึงไอรอนตัวหนึ่งเออแม่นบ่ที่ปลาสามตัวนี่บ่เออเอากคิดว่าได้เลแต่ว่าคอยเขาจ่ได้ไปซื้อเองพี่น้องให้เอื้อกับพี่ใหม่แล้วก็คู่อยไปซื้อเนาะเขาซื้อมาหลายอย่างเลยมีกกอยกันนีเขาชิมมะเข็ดพันกย้อนน้ำกินมะเอือเทศขยอนน้ำเลยบะเบี้เห็ดยังบ่บี ด่างฝากไฟดีเด้อพี่น้องด่างซักด่างซักพี่น้องตัวนี้เป็นพักหอมบ่ะหอมปนตาเพรามันเถื่อนีเด้อพี่น้องมันจะเป็นจังชั้นะเบ่งซีให้ใส่แบ้มาเบิ่งร้านบลาสุกต่อนะพี่น้องโอ้ยเหมือนพี่น้องฟอไฟเด้อหยิบนี่ เงร้านมาซุกก่อนสบายดีสบายดีนะสบายดีเออสบายดีสบายดีร้านสายปานนี่เพื่อนใดอันนี้ใหม่เนาะสบายดีพ่อแม่ได้คาใหม่ได้เคาใหม่แล้วอาด้าอามนี่ได้โอกาสดีขนาดน้อพี่น้องเนาะอ้าจักเข่าเดี๋ยว่ะเอมันออกมาหมนมาเองหมออกเข่าไม่อยู่เะ <laughs> Hãy sáng chào và ngưng mặt. O mãi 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 ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวแม่จะจำยังไงทำทำเนื้อมันดูว่าทำักตัอดินเนาะทำในตัวดินพี่นอเนาะเกลี่วานเนาะเกี่ยวเอลในป่ากระดาษสอยนะ่นนีเนาะ จอยเอ้ยเจ้าเอิรตนะคู่จอยเจ้าเจ้าเล่สาวคู่เลยสาวเป็นคู่อาสาเนาะสาวจอยต้องเป็นคู่เนาะกินน้ำกันโอ้เหมือนตอนนี้เดี๋ยวกาตอนนี้อันคู่จอยเป็นเหตุงั้นคู่จอยเจอาเอ้ยสาวจอยมาได้กับคู่อู่ปะอย่างมันเคยเนาะความจริงค่ะคอยต้องเอิ้์ตปีใหม่สาวน้ำสาวปีใหม่น้ำได้พี่น้องเพราะว่าอ่าเออ พ่อของปไม่เห็นเป็นไอของพ่ออีแม่เป็นน้องของพ่อออแม่คอยก็ต้องเอิอนปีใหม่ว่าสาวลรสาวคููจอยเป็นสาวเนาะไม่กับสาวอือบ๊อบบีเห็นก็เอินเท่าไรเอินเอือนนอีปีเห็นจะได้เอปีกสาวคือสาวคือกันเนาะนี่นะอีบ๊อบปรจักรขวนี่นะเอิอนกูาอได้บ๊อบเด้นีเดียวเอาเด็กคอยเป็นไอเดี๋ยวน้อเดี๋ยวนาอครูจอยนาะสาวจอยนาอ เน่องดองโดว่าเสือน่องโดว่าเสือนอโมื่อกีไหนซุกน้องชิดังอาอันนี้อันนี้อันนี้บระเดีเอาไว้เห็ดพันปลานั่นบ่เดี๋ยวพี่น้องเข้าใจพี่น้องแป้งเงียบเบิ้งแบบหนึ่งเด้อหามปากเด้อแค่ปากแค่ปากอันใช้ FC พังเพ้งนี่เดโมเพ้งบาซุกพี่น้องนี่ช่วยอะไรเนี่ย

คิดว่ามือหนึ่งเวลาสิเหตุให้อายลืมเจ้าคงบ่อยากเย็นเกินที่สิลืมเรื่องรล่าของเฮาบอกกับเจ้าของเอาไว้แบบนั้นปอบใจด้วยเองว่าต้องมีสักวันที่สมองจะลบเหตุการณ์เหล่านั้นออกไป พยายามจะลืมบ่เพราะอะไรเพราะอะไรเดี๋ยวมันอันนี้เนาะต้องถ่ายไว้เพลงเต็มเนาะพี่น้องเนาะดีคัสซิดเดือดถ่ายเตรียมเนื้อไพลสี่เตรียมโคเบอร์โคเบอร์เอฟฟี่แล้วพี่น้องเอออันนี้เป็นโคเบอร์เหรอขยาทุกวันก็ตื่นสบายว่าฮาวฮาวฮาวบ่มเหมือนกันย่าเนาะพี่น้องฮาวควายเดาได้เห็ดอันนี้เนาะเพลงตอนยังหน่อยอยากอยากมีอะไรบางส่วนอยากฝันอยากของเพลงครับพี่น้อง ส่วงหนึ่งเนาะอืมตอนนี้ปลาเขาปีอยู่ลุมพี่น้องผูับอยู่คับบอบีกำลังจะไปพิกอยู่ิกอยพี่น้องคุณจจแล้วสิอ่ซ้อนวิธีห่อนน่เนาะห่อกระยอพี่น้องบ้านบาสุกเอินกระยอเขนกระยอ นี่เนาะพี่น้องใสย่งหันผักหอมปนผัก่นผักสู้ใสย่างก็ะดาเนาะักทั่วน้ำเนาอมมกใัวมากปลาทั่วแ้วก็ข้าวปุ้นแต่้าวมีเขามีใส่มูใสยังข้าวไรใสโอ้เหตุแบบธรรมดาเนาะตัวนี้เนาะมีใส่ได้งมีใสขาบัวคอยมักได้มีใส่ได้คอยมากใสหมูนะพกเนา แตวเโคตกับนีป <butcher> ีมี่ยังว่แครอทปอเรือง่ตอหิดทรายวนี้ย่ไทยก็คืออันนี้คเนียงกคอเนยังกระย่อมีกวงบ้ามียังบ้เบียร์พเอื้นมียังกูรจัามันเป็นยังไรก็มีคอยงจาคือกแตเดน่ะามันก็มีคายอยู่นะมีคขายือการตะว่านัคนแบบ

นะสวัสดีนั่นแต่ตู้เย็นไหมเพรามือนี้มันหมอโอ้แม่พี่ไหมแต่ตู้เย็นไหมท่านปลาท่นปลากินได้แต่ว่าท่นปลาปกติเขาเห็ดอันนั้นเนาะชินจุ่มชินดาดนะเพิ่นจิบ่มะกเนาะบ่บ่ท่านใจเนาะจุ่มจิ้มเนาะบ่มักพี่น้อท่านปลาเนี่ยมักอยู่บ่อกับกินกับเขาเนี่ยแบัดอันนั้นมักที่สุดเนี่ยยั้งยังจะบอกใขยื่ได้กี่ฮะ มาเนี่จะเจ็บโบะจะอะไรเสื้อนิงโงวค่ะมากมามาอันแพงๆนะมามเนาะจะมันแสบมองไรหรือว่าคือหนองงวออะไรวะหมามเห็นเนาะหนองง้อหมามง้อมันหนักชาเฮ็ดเนี่ยนี่มันได้คุกได้อีน่ะคนร้ายเนาะมีน้องอันน้องอีนี่นะส่วนอ่าพ่อน้องอันอยู่เพื่อนเพื่อนเด้อเพื่อนเพื่อนเพื่นอยู่เนอกคนเนาะเพื่อนพ่อน้องอัน ไอ้ดองไอ้ดอนกับเพื่อนเนี่ยแล้วคนนนผู้มันแตกว่าแด้ปักนิ้วเอาไปกินฮะแตกเป็นน้ำหอออันใหญ่โพดเ่าเอิดจอยมันต้องห่อได้สองสามฮะหอมนดน่อยนแน่เห็นไม ยาีอันนี้ได้ตียากุ่มลยีมันแดงค่เดียวได้จะมาดึงอูดิแต่เากรตโตม่สแเขา่อัปเองย่นนนดอัเนาดนะินั่กินอยู่กระทอมไปนะรับนด้ป่าสุกเลยนีองด้ป่าโอ้เจ้าหัน สาปานอยู่ไหนสยป่านเอ้าเอ้าเอ้าเอาไปศกกันเลยเี่ามันเข่าเหามันเข่าเออนี่คลิเข่าโดดนิ้วกะกอกว่าใช่กําน็าอย่น้องเล่นน้อยดูเออนี่10ิปขันเข่าขันยเข่าจิบไตินไตินว่าผู้หนึ่งเดือดปากแตกเลยไม่ได้นะมันเดนึนหั่นนั่นมันจะออกกันกันนิ้วนวนิ้วเดเานิ้วเนาะ

บอกวักนิ้แล้วเขินกล่องยี่้อแล้วเขินกล่องเนาะพี่น้องนะกันบ่่อยได้ออกคือปวกเขาเนาะเายัง่ออกดูคลิปเนาะยังนเคยแล้วมันก็สิเคยด้หรพี่น้องาขนาเนาะตั้งก้สุกกินนบ่นี่ใช้บัอันมันนด้อยเนึงด้าูาก็้อจอนเดียวจอนเดียวก็เปิดมจอน จอไปซ้า f บอนตลอด่ยจอไปใสาน้องจอไปสยม่นอหนมาไรกันเรื่อนีไม่ิือนี้ยายเยอมกันด้มันได้อแแค่ตอนนี้กาสิกินนะเนาะระหยัข่าวไปผูกเบื่อผูกเบื่อเงนจ่อยผกเอยไปผูกแม่พ่อเออ เนี้ยไปกูอีกเออยังสีเขียนเออยังจะสีมุ่งเกาะมันบ่อยอย่าเข็นเนาะพี่น้องโทรว่าอันคันชายเล่นวายมันสีบ่เห็นนะเออไม่ถ่ายเนี้ยข่าวแม่ผีเน้ยข่าวมองอันน่ะพักค่ะไม่ถ่ายนั่งมองหันเดะเออเห็นลหรฮะเออเห็นเห็นเห็นบัตรสุขคตอันนี้เออเดี๋ยวเขาจะไปนั่งมองไม่ถ่ายก็นั่งในหันเด๋วแน่นอนก่อน โอ้มาเด้อพว่พี่น้องเด้อเมื่อกินท่นปลาน้ำกันเมี่ยงปลาหรือว่าเมี่ยงปลาเผาเนาะเ้าีพวพี่น้องแ่บางให้น้อยน่อยกอกอนัก็มากกกางอเอ้อพวอี่น้องมาสุขสคนมาเด้อพพี่น้องมอเลเอองเอยเเอยยอัเ มาๆมามาน้ำปลาพี่เนาะน้ำปลาน้ำปลาอีกต้องมาเห็นนะบ้าตัวฟอกตัวเจี๋ยงหนึ่งาเอยฟอกหมดฟอกหมดนะฟอกอะไรทีเด้อน้มปลาพี่เอากระเทยหมดแล้วขบคั่งขบคั่งน้องนี่พก่เบี้ยงใหม่ห้ายหมคก่งเยอะคือมันเป็นต้นกาฝากอันนี้ต้องเป็นไรนี่แหละเนาะเบี้ยงใหม่ ใครจะไดปัญหาไักิแล้วปัญหาคือสื่อดอดไฟแมงม้มันสิไปหฮบอยู่บเบมันสิไปเบิร์บอกกินตังเบ็ปัญหากับกินตังเบ็ดเม่อไรโตปไปะขิงหอมไม่ติโต๊ะกองลเนาะให้ตีผักกันัสบายแบบพเจียงยังคือเป็นทั้งทั้งสายป่านไว้อ่นนกินน้บาย อย่าวเอาอย่าวเอายดิหายอยน้ำมันเยอะน้ำมันมีใครสนใจลูกก็เคยเจอบางอย่างนึงค่ะฮะต้องการเอออาถิไดออมได้ดกแต่อยู่วบวบถึง้างน้วรงเพชรอันเดียวการเบอร์แหละตัวผีตัวเพชรผีอยู่อันเดียวหนินี่ที่ว่าในแม่เหมือย่าขึ้นมาลูกแม่ขึ้นมาลูกลูกแม่แม่มาขืน ดยเอาบาสนต้องือี่ค้่บีแกพักให้มากนะพี่น้องปมกุ๊กมมันเป็แกปเลยก่อนแกพักให้มันจะน่ามันจับมันจับอ่ะกุ๊ันกุุ๊๊กเสือตตายตายอย่างน้นเเวเป็นงตเปตุ้เนี่นง่งนเหนงเหว่ กฮ้่มันยังแน่นหน่อยคุณจแน่นหน่อย่ขึ้นแนขึ้นจะมันมัังความกบใหม่ไปมันตายแล้วออกจากกนตายเก็จะกินแน่นห่อยเนาะแน่เด้นเลยปิดเลยเปลี่ยนให้มวนกังแน่มันดูดหน้าจากุกอันนั้นใชวไปยัง นเราจะกินเจพดเหรอคนกินเมีอันไม่เาก็แน่นอนเนาะมันสอนมาปนกันด้วยนี่ที่เดียวม่ช่วยขนาดเผาโปเพอม็ดนี่โเพสี่างที่แม่เพาะอะที่เพโจต่างกันบออันเดียวกันเดี๋ยวช้กเตเผ็ดนี่ตัวนี้มันใส่เผ็ด กันพูได้บมมากเก็เอามาคูตรงนี้เอามากิกแแต่พอแล้วุกเอาบอสนี่ๆๆเน้อาลงเออกะป่เ็นแดเอออยมากเอย่กินกินกะป่น้สะกินข้าวกินเ็ดกะป่นั่งนั่งดนคนาว่าสบขอป่น้าดว่าสนี่่แม่เีมักเนี้แบบสบเขาดูบเลยหรือยนวโคนะนั้น แต่อยู่คุณยวกันเด้อเอานามันจังอที่ปอกแล้วนั่นหละเออเนาะนั้นหมันที่น้องแบบนี้ยัเอาปุนแลทันปลาเนี่ยแล้วมากกว่าแล้วรมู่กเลียนปาแวกินาแลกินปลาแล้กินปลิาี่ไปนะกินแต่ขับปุ่นักขับปุ่นเจี๋มาทรกิน่ะปุ่นก็พับ ตลอดกินอาาเวลาต้อไปห้องเรียนนะตั้งเสมอเสมอเหนื่อยโลาจนเราลรวเบื่อเองนนะเปอาเปิดหน้าขนานะจ้าเิดน้าขากะจอครับอีกเราจะต้องยิ้ังของุนมาุเชื่อไมยินดไหมทอยใช่พะรสตารสลัดิสตัดเสืกูมันเนาะแต่ละสีอ้วนพี่น้องเอ้ยบึงตีบึงโตแล้วตีเากินสอง้แล้วกินอีน้ขปุน

อันตอนเมียนนะบ้านนี้กินง่ายเนาะขอว่าเนาะกินอันนี้เนาะง่ามูกระทะเออมูกระทะมันสิยากน้อยหนึ่งพูนอะแต่ก็ใส่เวลาเฮิงเนาะแต่ก็อ่าล้างถ้วยล้างบ้วงกันใหญ่อีกนี่ใส่บ้วงใส่ยังกะน้อยเดียวือม้วกระทะเอาอะ้รวะตอนนี้เอาไปมาแห่เด็กๆเด็กเด็กสี่โตห้าโต อาจังไรมืงเนี่ก็ขอบคุณพ่อทางฝั่งไทยเด้อพี่น้องขอบคุณพ่อหลายๆที่ที่ซัพพอร์ตเนาะที่ซัพพอร์ตพวกเขาที่หักแพ้ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อมัสุขสุขคนไปเมียนบัดนี้พวกเจ้าไปดูได้เลยกินเหลวกัแล้วใส่กับเมียนคือกันกันมวยก้นยิง เราจะกลับไปไทยหน้าแทนกันที่ซะพาไปไทยน้าาเอ้ไม่กระเบียกไฟแบกมาเนาะนี่นแค่เห็ดตต๋าจน,นเห็ดตตนได้ก็ม,มีไฟมานเห็นไหมบ๊อบบีบบ้เราเนชินนนกินซื่อเนาะบุยก็เห็ดสกันนะบางเบียกกร,ระเพาะจะกก็เห็ดบอดได้เห็นไี่ซะไม่แต่กระโดดนี่จะแบกเขาซื่อแด็กเราไทยผมขับเป็นนะอาวจุ๊บะอีโด เมื่อนี้แบบว่าได้เปลืองเขาด้วยน้องพี่น้องหนึ่งเขาไว้ซื้อทามาเพื่อนติไม่หนึ่งเขาเต็มเต็มหัวเต็มติบเขาเลยทารนได้กินแม่นบ่มที่เขาพรเปลี่ยนได่มบ่มันเป็นอะไมันเป็นอะไรหนอไม่ใช่ดองเหตบ้่ฮะแขนแขนเวลาทำโจ๊กคนโดแขนทำหมักไก่บ่แขเออแขนมักไก่จังสนในก่ก็มันเทน ขออันท <cultura. S 1> <ti> okay. er ี่มุ <URE> yeah. ่นเนี่ยเออแหน่กินได้สั่นแขนสมันได้มากายไม่ได้มุ่นหย่อนแขนสเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้มุ่นหย่อนยังดอกโมกุืองเขาโมกขอด้วยเนาะบ่างสวยเนาะโมกุยสวยป้ามาสามสิบหอยอินดีกินได้ร้ายด้วมันจ่อยนะแมนไว้ดิกินดิกินดิปลาค้อไหมฮะ พี่น้องคลิปนี้บาสุกสีคอสตอมลากผ้าจากเด้เลยพี่น้องเลยอ่าเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณขอบพระคุส้มบ่เบิ้งบ่เออบ่ขามโฆษณาบาสุกนะขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายหลังจากกินเหล็วกระทึงเวลาอันนี้เนาะอย่างสมุนไหวขึ้นได้คนหน่อยใส่ปอกส้มซากเลยล้ากูโมโหเด้อ ยังสงศักดิ์เตี้ยเตี้ยพี่น้องเลยเบิ้งเบิ้งเบิ้งสูสูมัดคบกันสงศักดิ์อินดีบักกี้สมศักดิ์เอมมี่นี่คนนี้ชื่อเอมมี่อุบัตนริทิ้งข้ามโคตรส่วนหนึ่งสองไหมเอาเกือกไม้ไงคนนี้ได้ปอกคองามแท้ลูกสาวเป็นแบบเป็นซึ้งๆ